สวัสดีค่ะ เรื่องที่น่าสนใจมากๆสำหรับโอ๊ตเองนะ ไปฟังช่องน้องผู้ชายคนหนึ่งนะ เขาคุยเกี่ยวกับเทคโนโลยี หัวข้อเนี้ยที่ฟังมาพูดถึงว่าตอน Ai ใหม่ๆเนี่ยเขาไม่ชอบเลย โอ๊ตกับมิเตอร์นะ ก็ไม่ชอบนะ Ai อ่ะไม่ใช้เลย และยอมรับทีหลังว่าเราเลี่ยงไม่ได้เลยนะ อย่างโทรศัพท์มือถือ เครื่องใช้ไฟฟ้า หลายๆ ยี่ห้ออย่างเงี้ย ก็มีระบบ Ai ติดมานะคะ เราสองคนหมายถึงโอ๊ตกับมิเตอร์เนี่ย ก็ใช้เท่าที่จำเป็นต้องใช้เท่านั้นนะคะ ที่สำคัญคือฟรี <laughs> น้องที่เขาพูดถึงเนี่ยเขายกตัวอย่างเมื่อระยะเวลาผ่านไปเนี่ย น้องก็ไปหาความรู้ศึกษาข้อมูลลองเล่น Ai ดูว่าใช้อะไรได้บ้าง น้องก็มองไปถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชีวิตประจำวันทั่วไปยกตัวอย่างเช่น อยากจะซื้อพิซซ่าสักร้านหนึ่งไปถาม Ai ว่าซื้อพิซซ่าร้านไหนที่จะคุ้มที่สุดในราคานี้ Ai ก็ให้ข้อมูลมา ร้านนี้นะ มีขนาดเท่านี้ได้ของแถมนั่นนี่นู่น ตรงนี้ก็เป็นข้อดีและเป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเรานะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟัง โพสต์ฟังน้องเขาเล่าจบนะ ก็นึกไปถึงว่าเฮ้ยเราจะเอา Ai เนี่ยมาลองดูซิ เดี๋ยวเราลองพร้อมกันเลยนะว่าเตรียมโทรศัพท์มือถือไว้แล้ว จะถามข้อมูลเกี่ยวกับหาแฟนฝรั่งซิ Ai จะมีคำตอบให้ไหม คำถามจะใช้คำถามแบบที่เราหลายๆคนเนี่ยเคยถามเอาไว้และอยากรู้นะคะโอ๊ตเข้ามือถือโอ๊ตก่อนนะ โอ๊ตไม่มี Ai อะไรเลยนะ ที่โอ๊ตใช้เนี่ยโอ๊ตก็จะใช้ Google นะ แล้วเขามี Gemini เข้ามาด้วยนะ โอ๊ตก็ไม่รู้หรอกว่าจะใช้ได้มากแค่ไหน แล้วก็มี Assistant ด้วยนะ โอ๊ตจะใช้ที่โอ๊ตมีนี่แหละ ถามดูนะ เนี่ยเป็น Gemini นะคะโอ๊ตต้องมีการสลับสับเปลี่ยนสิ่งที่โอ๊ตติดตั้งเอาไว้ก่อนนะอ่ะลองดูแล้วกันนะโอ๊ตจะใช้วิธีพูดนะ ถามภาษาไทยก่อนว่าจะรู้ไหมนะ โทรศัพท์โอ๊ตไม่มีภาษาไทยนะ เซตเป็นภาษาอังกฤษไว้จะจะถามภาษาไทยก่อน อยากหาแฟนฝรั่งหาได้ที่ไหนคะ เอาใหม่ เอาใหม่ เปิดเสียงดังๆก่อน เอาใหม่นะ <laughs> เป็นภาษาอังกฤษอยู่อ่ะ อ่าภาษาอังกฤษซิ จะหาแฟนฝรั่งได้ที่ไหนคะ เขาไม่เข้าใจโอ๊ตเพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษ <laughs> อ่ะลองหาภาษาอังกฤษ เราพูดภาษาอังกฤษนะ I would like to find a foreigner boyfriend เอา I would like to find a foreigner boyfriend โอ้ย ก็ไม่รู้เรื่องอีก <laughs> เอาใหม่นะ <laughs> เดี๋ยวจะใช้ Google ดูนะ อันนี้ อันนี้เมื่อกี้ Gemini เขาไม่รู้ภาษาไทยแล้วนะ เอา Google ดูนะ หาแฟนฝรั่งที่ไหนดีคะ ของโอ๊ตนี่ไม่รู้จักภาษาไทย <laughs> เอาใหม่ Google Where can I find a new boyfriend? พอใช้ภาษาอังกฤษนะ โทรศัพท์โอ๊ตรู้นะ โอ๊ตถามว่าจะหาแฟนฝรั่งได้ที่ไหน คือหาแฟนใหม่ได้ที่ไหนนะ ทางโทรศัพท์เนี่ยเขาก็ให้เว็บไซต์มาเพียบเลยนะ แต่ภาษาไทยไม่มีเครื่องโอ๊ตไม่รู้จักภาษาไทยอะนะ ก็เลยเอามาเล่นไม่หนุกเลยอะ นี่จะทำให้เป็นภาษาไทยแปลได้ไหมแป๊บนะ จำได้ว่ามีเว็บมีส่วนของ Translate อะ เป็นไทย จะลองดูนะ ได้ไหมนะ แล้วพูดได้ไหมเนี่ย ลองพูดใหม่ หาแฟนฝรั่งที่ไหนดี <laughs> เครื่องโอ๊ตมันไม่รู้จักภาษาไทยอ่ะ ถ้ารู้จักภาษาไทยเนี่ย เขาก็มีข้อมูลขึ้นมาให้นะ อย่างอ่าสมมุติเราเป็นภาษาอังกฤษว่า Which country is good boyfriend? <laughs> อย่างเงี้ย เป็นภาษาอังกฤษอ่ะ เขามีข้อมูลมาให้นะ แต่ภาษาไทยเครื่องว่าไม่รู้จักภาษาไทยไง <laughs> เขาบอกว่าไม่มีประเทศไหนที่มีแฟนที่ดีที่สุดเลย อยู่ที่ความต่างของวัฒนธรรม และหลายๆอย่าง และความพอใจของบุคคล อันนี้จากข้อมูลที่ได้มานะ เป็นภาษาอังกฤษนะ เสียดายจัง คุณลองใช้ดูนะ ถามในโทรศัพท์ของคุณอะที่เล่นเป็นภาษาไทยได้อะนะ ที่มีไมค์มีรูปไมค์แล้วให้พูดได้เป็นภาษาไทยหรือใครที่ใช้ Ai Chat อะนะ คุณลองถามดูสิ คุณก็ถามไปว่า หาแฟนฝรั่งที่ไหน แล้วก็ถามไปว่า แบบนี้ดีไหม แบบนั้นดีไหม เหมือนคำถามที่เราถามอะแล้วดูซิว่าจะได้ข้อมูลอะไรนะคะ เช่น แต่งงานจดทะเบียนกับฝรั่งดีไหมอย่างเงี้ย หรือถ้าอยากได้ฝรั่งที่ช่วยเหลือการเงินต้องทำยังไง ลองดูว่าจะได้ข้อมูลอะไรมานะ โอ้เสียดายมากเลยอะโทรศัพท์โอ๊ตไม่รู้ภาษาไทย <laughs> โอ๊ตต้องไปหา หา Ai ที่รู้ภาษาไทยก่อน ไม่รู้ว่ามีไหมอะ Ai ฟรีอะเดี๋ยวนะหาก่อน Ai ไทย จะลองหาดูก่อนนะ ถ้าได้นะ น่าจะเล่นสนุกอะ
Android doesn't have screen recording.
ลองหาดูว่ามีไหมนะ Ai ไทย Start อยู่ไหนล่ะ Record Start โอเค ไม่ได้ว่ะ
โอ๊ตอัดหน้าจอหลายครั้งแล้วนะคะ ได้ยินแต่เสียงไม่มีภาพนะคะ โอ๊ตทำเป็นภาพถ่ายมาให้คุณดูเป็นไอเดียนะว่าเวลาคุณทำบนโทรศัพท์มือถือคุณเนี่ย คุณต้องหาอะไรบ้างนะคะ ไอคอนที่ต้องหาตัวแรกเลยก็คือ Gemini หน้าตาเป็นแบบในภาพที่โอ๊ตใส่ไว้ให้นะคะ ก็คลิกเข้าไป จะมีภาพขึ้นมาเป็นภาพต่อไปนะคะ คุณก็ใส่คำถามในนั้นนะคะ เป็นภาษาไทย ถ้าคุณไม่มี Gemini ของโอ๊ตใช้เป็น Android นะ ถ้าคุณไม่มี Gemini นะคะ คุณเข้าไปคลิกที่ Google ได้ แล้ว Google เนี่ยจะมีข้อความขึ้นมานะคะ แล้วให้คลิกข้างล่างว่าเปิด Gemini ภาษาอังกฤษเขียนว่า Open Gemini นะคะ แล้วก็จะได้ข้อความเหมือนกับที่คุณคลิก Gemini ตั้งแต่แรกเหมือนกัน แล้วก็มีช่องให้คุณใส่คำถามนะคะ คุณก็พิมพ์คำถามเป็นภาษาไทยไป ตัว Ai ก็จะประมวลผลหาข้อมูลมาให้คุณนะคะ คุณก็เลื่อนอ่าน อ่าน อ่าน อ่านเยอะๆเลยนะคะ ข้อมูลที่ได้มาเนี่ย เป็นทั้งข้อมูลตอบคำถามที่ถามและคำแนะนำวิธีที่ควรปฏิบัติหรือวิธีที่คุณจะทำต่อไปหลังจากนี้ เขาให้ข้อมูลดีพอสมควรเลยนะคุณ เป็นข้อมูลที่โอ๊ตคิดแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นการหาข้อมูลด้วยตัวเองนะคะ คำถามต่างๆที่คุณสงสัยถาม Ai เบื้องต้นได้เลยเพื่อระวังตัวเองนะคะ มาดูกันว่าเวลาคุณพิมพ์เข้าไปแล้วเนี่ย คุณจะได้อ่านข้อมูลยังไงบ้างนะคะ ท้ายวิดีโอนี้นะคะโป๊ทำบนคอมพิวเตอร์นะคุณ หน้าตาในมือถือคุณจะเหมือนกับภาพถ่ายที่โอ๊ตถ่ายมาให้คุณดูเป็นตัวอย่างนะ จะไม่เหมือนกับจอคอมพิวเตอร์นะคะคุณ คำถามนะคะ หาแฟนฝรั่งได้ที่ไหน ข้อมูลขึ้นมาเพียบเลยนะคะ อ่านไปเลยจ้า เยอะไปหมดเลยเนี่ย ต่อไปนะคะ เดทฝรั่งครั้งแรก เดทแรกฝรั่งดีกว่า เดทแรกฝรั่ง มีเซ็กไหม นี่คือข้อมูลนะคะ คุณต้องขยันอ่านนะคะ แล้วคุณจะได้ข้อมูลดีๆ เพื่อไปคิดไงว่าคุณจะทำอะไรแบบไหนยังไงนะคะ ที่คุณโอเคนะคะ ฝรั่งบอกจะมาหาส่งตั๋วเครื่องบิน ให้ดู ข้างบนเห็นไหมคะ คุณควรระมัดระวังเป็นพิเศษ เห็นไหม ตั๋วเครื่องบินปลอม หาไปเรื่อยๆนะคะ มีคำขอเงินอีก มีค่าธรรมเนียมต่างๆ นานาเนี่ย ระวังเถอะ อ่านให้หมดเลยนะคะ ต่อไป คุยฝรั่งไม่เคยเจอตัวจริง ฝรั่งเรียกฉันภรรยา นี่เป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญมาก romance scam เป็นยังไงล่ะ อ่านค่ะอ่าน อ่านเยอะๆนะคะ มีทั้งสิ่งที่ควรระวังและคิดให้ดี มีทั้งคำแนะนำนะคะ นี่คือสิ่งที่หาคำตอบได้บนโทรศัพท์มือถือที่คุณมีนะคะ คุณต้องหา Ai ที่คุณมีให้เจอด้วยนะ ใช้แบบฟรีนะคะคำถามต่อไป แฟนฝรั่ง ประเทศไหนดีที่สุด อยู่ที่ความเชื่อความชอบความนิยมไลฟ์สไตล์ อ่านอ่านอ่านนะ บทสรุปคือไม่มีประเทศไหนที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนค่ะ <laughs> อาถามว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ มีแฟนฝรั่งได้ไหม คำตอบคือเป็นไปได้แน่นอน ที่จะมีแฟนฝรั่งแม้จะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ หรือพูดได้ไม่คล่องนัก มีปัจจัยที่ทำให้เป็นไปได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่านไป และสิ่งที่ท้าทายอ่านไปค่ะ แล้วก็มีเคล็ดลับให้ด้วยนะคะ คำถามต่อไป ฝรั่งเป็นทหารอยู่สนามรบแชทได้เหรอคะ คำตอบคือ ทหารที่ประจำการอยู่ในสนามรบหรือพื้นที่ปฏิบัติการสามารถแชทได้ค่ะ แต่จะมีข้อจำกัดและความไม่แน่นอนสูงมาก และเขาก็จะมีข้อมูลให้เราได้เข้าใจและรู้เพิ่มเติม คุณก็อ่านไปสิ อ่าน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 ไปนะ ฝรั่งรวยหาที่ไหนคะ บอกว่าฝรั่งรวยเนี่ยนะ ให้หาที่แอปพลิเคชัน แล้วเขาก็แนะนำมานะคะ ในแอปที่โอ๊ตเห็นในคำตอบนี้นะคะ โอ๊ตเคยไปหาข้อมูลแล้ว เป็น scam นะคะ Luxy เนี่ย เขาบอกว่าแอปเนี้ยมีชื่อเสียงในการคัดกรองสมาชิกเข้มงวด ผู้ใช้ อาจต้องแสดงหลักฐานรายได้นะคะ แล้วก็ Millionaire Match Elite Single ให้คุณดูที่ตัวน้อยๆด้านล่างนะคะ บอกว่า Gemini can make mistakes so double check it หมายถึงว่าเจ้า Gemini เอ ไอ ตัวเนี้ย ก็ให้ข้อมูลที่ผิดพลาดได้เหมือนกัน ให้เช็คแล้วเช็คอีก double check นะคะ อย่าเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ออสพูดถึง เอ ไอ มาแนะนำวันนี้เนี่ย เป็นข้อมูลที่ใช้ช่วยตอบคำถามให้กับคนที่สงสัยเบื้องต้นนะคะ ไม่ใช่ให้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ข้อมูลหลายข้อมูลเป็นข้อมูลที่ดี ข้อมูลหลายข้อมูลก็เป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ไม่เชื่อถือก็ดีพิจารณากันนะคะ ใครมีคำถามอยากถามโอ๊ตอยากคุยวิดีโอคอลส่วนตัวเข้ามาในกลุ่มไลน์ได้นะคะ คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนะคะ ใครไม่วิดีโอคอลไม่ต้องเข้านะคะ โอ๊ตไม่ต้อนรับคนที่ไม่วิดีโอคอลไม่แสดงตัวตนนะคะ ขอบคุณที่ฟังและดูวิดีโอ ขอให้โชคดีมีสติเยอะๆ บ๊ายบายจ้า